สวัสดี สวัสดีและสวัสดี ไปถึงพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์มาเบิ่งงานคุณปู่ งานสานุ่ม ละ ยังเสร็จบ่ได้ดีปานใด เนี่ยยังยังมุมนี่ยังดึงสลบมุมนี่ เราไปใส่ดิพูดเราไปจกคล้องสร้อยเราไปสร้อยคล้องหน่อยพุ่นแล้วกลับมา สร้อยออกมาพี่ ดึงน้ำมาพี่ดึงน้ำมา ให้น้ำมาลงสานี่แหละ สร้อยคล้องมา ลึกไหมพี่น้องฝีมือโอเคบ่ ฝีมือลูกพี่โอเคบ่ อืม นะ เนี่ยเรียบบ่ เรียมเป็นเหลี่ยมมุมเป็นมุมเด้นี่ตัดสะดวกบักอย่างงาม ตอนหลังเลิกงานหรือว่าตอนฝนตกไปแล้วมันพังทลายกับเรื่องของมันบ่นั่นแต่ว่าทรงงานต้องให้สวยเนียนกิ๊บบ่ แน่นอนบ่ได้ว่า ฝีมือลูกพี่มีสะดือสะด้วยเด้กลางดึก เมื่อวานมันเราสิมาเฮ็ดมื้อเช้านี่ตัวนี้มาบ่ทัน มาบ่ทันลูกพี่แก ไปพาไปเบิ่งเราขุดซอยคลองทางพุ่น เอาดินมาใส่ที่เอาดินมาเฮ็ดหนทาง เฮ็ดเป็นถนนอ้อมอ้อมที่เพิ่นรถไถสองคันอ้อมที่บางนี่ ดินใส่นี่มานี่ดินกับดินเราคือเก่าล่ะมา ตามมา มาถึงแล้วพี่น้อง คลองไส้ไก่ เห็นบ่เป็นคลองไส้ไก่บ่ ไส้ไก่คือใส่ใหญ่ใส่หมูแล้วสิว่าเลยติ ดินแบบนี้บ่พังเลยพี่น้องเพราะมันเป็นหิน นี่สั้นหินหินสวยมาก ดินด่านกับหิน สั้นหินฮอดสั้นหินพอดี น้ำมันต้องมีที่มาที่ไปเด้ เพราะตัวนี้ก็แดนเขาเจ้าคนละเขตแดนกัน นี่พี่เราปัดเส้นทางไปพร้อม โอ้หินงามหินงามหินงาม เห็นปะ หินสวย พี่เขาอยู่น้ำเนี่ย พี่เขาอยู่น้ำเนี่ยข่อยข่อยคือฮ้อนแดดแท้ มันไปนั่งรถน้ำพี่ว่ายังสิบ่ฮ้อน นะ นั่งส้มข้างนอกหรอก มันแคบเขาเลยลูกพี่ ไม่ได้สั่นหินไหม สั่นหินแบบย่างงามเลย เกือบประมาณจักเม็ดหนึ่งประมาณสั่นหินเม็ดหนึ่งมัน มองเม็ดมองห้าสิบเส้น มันไม่เท่ากัน มันย้อนแสงไหมก็เขาว่าอยากไปขึ้นน้ำบุญ สุดเลยพี่ นี่ให้เป็นพักไว้ โอ้จะสิตัดเป็นตอนไผตอนมั่นไว้เตะ ใส่ทอแล้วใส่ทอที่บ้านเนี่ย น่าจะแม่นนี่พอเฮ็ดเป็นทางข้ามไปนี่ หนึ่งตอนตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองนี่คุณ ขึ้นไว้หรอกขึ้นรถเลยก็ที่แม่นนั่นฝุ่น เดี๋ยวพี่จกไปไว้หน่อยเนี่ยพอดีเลยห่มนั่น ห่มต้นในดูหน่อย ก็เกินอีกสองบาทดอก เอาพี่ครับไป ข้องอ้อม อ้อมอ้อมอ้อมสระอ้อมบนอ้อมสระอ้อมที ก็ไผ่นี่หลายหลายแห้งหลายก่อเพราะเราปล่อยไปทีลกล่างมาโดน เสียดายพื้นที่แล้วว่า เริ่มมาปรับเป็นให้เป็นโคกหนองนาโมเดล มันเป็นโคกหนองนาสิเป็นโคกโคกอยู่แต่ว่าเป็นโคกหนองแต่ว่าบ่มันบ่มันนา สิเป็นกอไผ่ ฮ้อนลูกพี่คอยอยากคอยอยากเข้าห่มให้เขาอยู่น้ำเนี่ยค่อยฮ้อนค่อยฮ้อน ไป ไปไปไป รู้ว่าไปวันนี้ ไปแม่ไปแม่ ไปจอดดักทางกันด้วยยัง เออรับตี จอดข้าวเดียวก็รับตี ฟังนี่มันทีของเราปะ ฮะ ฟังนี่มันทีของเราปะ บ่แม่น เจ้าหินงามขนาดวะ หลอกเอาหินหลอกหลอกเอาสั่นหินไปปูทาง ฮะ หลายกระสามันก็อยู่น้ำคือเก่าแล้วที่อยู่น้ำดี สั่นหินไหม ผมเห็นว่าเขาย้อนแสงท้ายย้อนแสงที่พี่น้องบ่มีห่มอยู่ ไปไปถูกพี่ผมอยากได้ห่ม ฮ้อนแดด มื้อนี้มาสองคัน หายไปหายไปสามบ่หายไปสามคัน เอานี่ งานไม่เยอะบ่ได้จกสะเพราะว่าลอกคลองใส่ไก่ สองคันก็สองคันพอดี นี่ก็ลูกพี่เม่นกับ ลูกฟุก โอ้ยหินไหม แข็งแล้วว่าลูกพี่แล้วว่ามันแข็งขนาด ไหนต่อสั่นหินเนาะ โอ้ เป็นไงสู้แข็งเลยวะ หินงามเนาะ
แล้วอยากได้หินไปใส่หน้าบ้านเลาอยู่
ไอ้นี่บ่ ก็ ก็ไปเล่าแต่ละเนี่ย นี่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 มายังลูกพี่ มายัง วัดระยะแล้วบ่ถือบ่ฮอดข่อยดอก อืม จัดให้ตามใจ เอฟ ซี แล้วว่าเอาใกล้ๆใกล้ๆพุงกี้แล้วว่าใกล้ๆพุงกี้ได้แล้วว่าใกล้ก็ดีก็ถือมือลูกพี่ท่านแล้ว ใกล้พ่อไปซ้ำนี่ คันใกล้ก็นี่ก็เข้าขี้ในพุงกี้ท่านล่ะ คุณนั่งพุงกี้เลย เออลูกพี่แล้วก็สิฟังในหันละพร้อม มาอย่างอีก นำมาเหียบอยู่ เอ้ย ไปไปลูกพี่ไปเอาละ เงียบ ปานลิ้นเลี้ยไป เรียบก็นี่กันมันสาบปูนท่านละ คือกันไปเบิ้งสาว่าหันละไปได้เนียนว่าฝีมือเรา คือตอนเปิดคลิป ดูสวย นี่ก็ลอกคล้องไปใกล้ก็อ้อมไปให้มันไปจดสา วัดสาเนี่ยนะประมาณจะเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นพักบางทีเฮ็ดเป็นตอนไว้มีตอนหนึงไว้ละข้ามนั่ง ลอกมา อันนี้งานบ่เป็นงานบ่เป็นงานเหมาบ่เป็นงานชั่วโมงเด้เพราะว่าคืองานเหมาคิวดิน อันนี้เหมาเป็นคิวดิน คิวเท่าไหร่บ่ไปถามลูกพี่ แต่มันทราบเป็นเหมาเป็นอันนั้นก็สิบ่เงินเป็นแสนแล้วบ่ อันนี้เหมาคิวดิน ดินแข็งเลยลูกพี่แล้วว่าฟังเสียงน้ำมันสีดเสียงจวดจัดจวดจัดอยู่ แข็งแข็งแข็ง ยังไง โอ้ พอครับว่าโอ้ พี่ ปิดหน้ากระจกปิดแน่นนะ <laughs> แอร์มีกระจกก็ว่าปิดได้ลูกพี่ก็ได้ สิ้นลึงอะไรวะ ฝุ่นเข้ารถหมด เอฟ ซี ว่า รถใหม่ๆฝุ่นเข้ารถหมดแล้วลูกพี่ไม่ปิดกระจกเจ้า เอฟ ซี เป็นห่วงรถ รถใหม่ๆ ฝุ่นเข้ารถหมดเขาว่าบ่ปิดกระจกเนี่ย จกตักไปสิก็เป็นเป็นไอ้นั่นดอกแล้วว่าบ่ห่างแต่นี่ โอ้ยฝุ่นลูกพี่ฝุ่น ฝุ่นฝุ่นลูกพี่ฝุ่น ต้องสวิงรถด้วยเด้อพี่น้องเวลาเวลาดึงโซ่ กดลงไปเบี่ยงรถนิดหน่อย กดลงไปแล้ววิ่งสวิงรถนิดหน่อยนี่มันก็ มักสโลปหลายกับสวิงหลายมักสโลปหน่อยกับสวิงหน่อย บ่หาแต่ คุยแล้วมันคูดคูดคือกับ ไอ้แล้ว ถ้ามีก็สวยแล้ว ผมมักแต่ดินแบบเนี้ยมันบ่พังไหมเป็นสาไปยังบ่พังในพี่น้องดินแนวนี้เนี่ยดินพี่พี่เราโจกนี่ ถ้าเป็นดีดินทรายดินทรายสวยๆน่ะ พังดินแบบนั้น ถ้าเป็นดินแบบนี้บ่ทำไดส่งใดส่งนั่นล่ะ วู้ ไปมา ไม่ปิดกระจกด้วยพี่กูนะเปิดกระจกเฮ็ดงานเซ้ยพุ่นบ่ปิดฮอดนะ อ่า โอ้ยอย่าดันนี้มันบ่มีห่ม มีห่มมีห่มอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดข่อยเศร้าห่มอยู่ ไปหักต้นไม้แล้วเด้ เนี่ยลมกำลังพอดีมานี่วิสุกนี้จะข่อยยังได พี่แกวิ่นแอร์ได้บ่บ่เปิดบ่ปิดเปิดกระจก เวียนนี่สองคันกับท่าน รถเพราะว่าแล่นบ่ไกลรถได้รถได้แล่นท่านบ่แม่นนั่นรถแมคโครว่าพุ่นแมคโครมันเหลือพุ่นล่ะ ลงอีกก็ยังยังเห็นเป็นชั้นหินนี่เลยนี่ อีกชั้นหนึ่งพุ่น นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวลูกพี่เราขุด ให้เสร็จเดี๋ยวสิมาถ่ายรีวิวให้อีกทีหนึ่งเนี่ย เป็นความงามของ ความงามของฝีมือ ของโคก โคก โคกโนโคกน้องโคกบ่โคกน้องหน้าหรอกมันไม่ได้เป็นหน้าไหมเป็นโคกไหม น้องโคก นะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นะให้ลูกพี่เราขูดให้เบิ่ง เอา พ่อใจแล้วว่าละว่า เอา อืม เพียงไหนละว่าพ่อไปแล้วว่า เนี่ยแถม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  มีดหลังให้เบิ่งพร้อม ไปโอเค